ทำไมถึงต้องแจกของชำร่วยในงานขาวดำ มีใครเคยสงสัยกันไหมคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ทุกคนมาฟังกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อผู้ที่มาร่วมงานและร่วมไว้อาลัยแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ และสื่อถึงความปรารถนาดีของครอบครัวผู้ล่วงลับต่อแขกที่มาร่วมงาน ส่วนของชำร่วยแต่ละอย่างมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ ยาดม ยาเครื่องหอมต่างๆ หมายถึงการให้สุขภาพที่ดีต่อผู้ที่มาร่วมงาน ส่วนแก้วจานชามภาชนะอื่นๆ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพย์สินและความสุขแก่ผู้ที่ได้รับของชำร่วย เป็นของที่มีความแข็งแรง ทนทานใช้งานได้จริง ข้าวสารหมายถึงการเจริญงอกงาม ความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ถุงผ้าสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีสำหรับพิธีงานขาวดำของคนชาวพุทธที่ปฏิบัติตามธรรมเนียมที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน หากชอบคลิปสาระดีๆ แบบนี้ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ